ทุกคน ต้นมันเบอรี่ของมะลิสายพันธุ์นอก ชมพูอิตาลี แล้วก็เอ็นม่วง2ตอนนี้เนี่ยค่ะ สภาพ นู่นทุกคน โอ้ย ตายหมดเลย ไม่ตายแต่ว่าสภาพนี้น้องน่าจะไม่รอดเนี่ย น้ำท่วมเดือนกว่าแล้วอ่ะ แล้วถัดมาตรงนี้นะคะ เห็นไหม เนี่ยต้นเนี้ย ที่มะลิถ่ายรูปคู่กับขนุนลูกใหญ่ๆอ่ะแล้วเพิ่งออกลูกให้มะลิกินปีแรกเอง ตอนนี้น้องตุยไปแล้วค่ะ ตุยไปแล้ว เธอ เครือนั้นน่ะแก่แล้วนะต้นนั้นน่ะ นี่ค่ะทุกคน ที่มะลิวางแผนไว้ปลูกต้นมันเบอรี่ไว้ วางแผนไว้ว่าตรงเนี้ยจะทำเป็นซุ้มมันเบอรี่ แล้วก็จะทำโต๊ะนั่งเล่น แต่ตอนเนี้ย พังไปแล้วความฝัน พังไปแล้วค่ะ พังไปแล้ว แล้วตรงนั้นอีกเดี๋ยวมะลิพาไปดูตรงนั้น ตรงนู้นที่มะลิวาดฝันไว้ว่าตรงนั้นก็จะเป็นซุ้มมันเบอรี่ของมะลิเหมือนกัน ตรงนั้นจะเป็นพันธุ์ ออส ดำออสตุรกี นู่นอีก ดำออสตุรกีตุยไป เนี่ยค่ะ ตรงนี้วางแผนไว้ว่าจะเป็นซุ้ม ซึ่งมะลิไม่คิดว่าน้ำจะท่วมขนาดนี้ เพราะว่าตั้งแต่มะลิมาอยู่ น้ำไม่เคยท่วมเลย เนี่ยในรอบ10 ปี แล้วมะลิเดิน สายน้ำอย่างดีเลย ทุกคนดู อาการเริ่มแย่แล้ว แล้วก็ทิวขอบคันสระตรงนู้นมะลิปลูกต้นยางนา ต้นตะเคียน แล้วก็ ต้นสักไว้แล้วตอนนี้ต้นสัก ตุยหมดแล้วค่ะ ส่วนฝั่งนี้เป็นต้นพยอมพยุง ก็คือน้องปลูกได้ประมาณ 5-6 ปีแล้วไม่เป็นไร โอ้ยแต่ต้นสักไม่รอด โอ้ยทุกคนมะลิเหนื่อยใจมาก เหนื่อยใจมากเลย ดูสิ เหนื่อยใจมากเลยอะ โอ้ย แต่ดอกสโหนบานสะพรั่งทุกคนดู น้อยหน่าขนุนต้นนี้คาดว่าน่าจะอยู่ได้อีก ไม่นาน เพราะว่าน้องเริ่มใบเหลืองแล้ว เนี่ยต้นนั้นตุยแล้ว กระท้อนเนี่ยทุกคน เพิ่งได้กินลูกปีแรกไม่รู้ว่าน้องจะรอดไหม ส่วนต้นผักหวานใต้ต้นกระท้อนก็ เรียบร้อยโรงเรียนจีน ดอกไม้หน้าบ้านสวยจัง โอ้ยตายตายตาย อ่ะมาสำรวจฝั่งนี้ดูบ้าง ฝั่งนี้ก็จะมีต้นขนุนตาย2ต้น ต้นเงาะยังดีอยู่ นี่ต้นเงาะยังดีอยู่ ขนุนตาย2แล้วก็ มะไฟ ตาย1ทุกคน พอนี่กล้วยนี่พอแล้วมั้งพอแล้วเนาะพอ ทุกคนดูอาณาจักรน้ำของแท้ ไม่เป็นไร ตายปลูกใหม่ เดี๋ยวมะลิปลูกใหม่ รู้แล้วว่าจะเอาต้นไม้อะไรมาปลูก ไม่ยางนาก็ตะเคียน <laughs> จริง จะปลูก กลับแล้ว กลับแล้วค่ะ อัปเดตแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ละเหี่ยใจมากเลยมาเห็นสวน อยากบอกว่า ถ้าเกิดต้นไม้ไม่ตายนี่น้ำท่วมแบบนี้มะลิไม่ติดเลยนะ จริง ไม่ติดเลย เสียดาย เสียดาย เสียดายว่าต้นไม้มันตุยนี่เนี่ย ถ้าไม่ตุยนี่ไม่ติดเลย มึงอยากท่วมท่วมไปเถอะ กูไม่สนนะ แต่ทีเนี้ย <laughs> ต้นไม้ไม่ไหว โอ้ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย